สวัสดีคุณผู้ชมนะฮะ นี้ผมก็มาดูเพื่อนเล่นนะ ดูเพื่อนเล่น blacksmith นะว่าดูที่มันจะเล่นโหดขนาดไหน โอ้ยกินน้ำหน่อย เอามาลาล่างฟิดิก เท่ด้วย
ศัตรูหายไป ศัตรูหายไป
ลาคลิปได้หนึ่งตัวดีนายเอ้ยอ๋อ อ่าโดนเดโวดึงเรียบร้อย โอ้ลารอซ้อนอย่างดี หยุดอะไรกันเนี่ย อ๋อก็เป็ดหลุด หยุดทำไมเนี่ย อืม น่าจะมาข้างบน อืม เอาเฟิร์สบัตแล้ว เรียงบนนะช้างเฟิร์สบัต ป่าโลง ยังไงแบ็กมิด อืม โอ้ยังแรง พารา พารามาแล้วเจ้านี้ เอาสวิปมาแล้วมึงตายเบียร์ อ๋อรอด เอายังไง ยังไงเอามาลาตายครับ แบ็กมิดได้เปล่าโอ้สแมกดาวด้วย อ๋อโดน โดนพาราไซฆ่าไปฮะเพิ่งมา ยังไง โอ้โห ขิง สิงคีป่ะ ไม่ได้ขิง
เมื่อศัตรูกำลังไปเลนล่าง
ไล่ตีเอายังไงเวีย ไม่ตีต่อ อื้อหือ ไม่ติดมอลติแคส เอาเอา ว้าสเตปปา
ศัตรูหายไป
เอาไง เอายังไงครับ เนิร์ด เนิร์ด เนิร์ดแล้ว ลา เอ้า ลา พุ่ง โอ้ พุ่งอะไรของลานะ ได้อยู่
ระวัง
ช้างมาแกงแล้ว ดูดิช้างมันจะแกงได้ไหม โอ้โห กันเบสชิวๆเลย ปั๊บกลับบ้านเลยฮะ โดนอันติของซิสเตอร์ อืม ช้างแกงได้เว้ย ทูคิว อ้าว อ้าว ปะเป็ด ปะเป็ด ปะเป็ดมาตั้งแต่เมื่อไหร่วะ ไม่ได้ดู อืม เดโวดึงว่าว แบ็กมิดหลบอยู่ อยู่ช้างมันสวนไหม สวนไหม สวนเนี่ย เออ โอ้ เรียบร้อย เรียบร้อย นั่นไง ลาช่วยเพื่อนหน่อย อ้าว ยังไง ยังไง ลามีเกิด ลามีเกิดอยู่ โอ้โห แบ็กมิดได้ โอ้โห ช้างไม่ตายนะ สิ่งคลิปหนีไม่ได้เว้ย หรือมันจะตายนะ ไม่รอดอ่ะ ไอ้นั่นดังแล้ว ถ้ารอดดัก หายไปไหนแต่ว่า ไปโดนละ เรียบร้อย ตอนนี้ได้ทำการซื้อโกมาเชอร์นะฮะ
รู้พอ blacksmith ได้เรียนะมันจะเป็นยังไงจ๊ะ
โอ้โห
มานี่ดิ รอนะตั้งนะมันจะเบรก
อ่าไงสวิฟวิ่งหนี แดกยาไปแล้ว
อันนี้ skill เล่นๆ skill เล่นๆ
อ้าวอ้าวอ้าวเบียร์ยังไง อ๋อยืนรอเลยอะเรียบร้อย อย่างโหด ไม่อัพสกิลสามอ๋ออัพแล้ว ดูไม่อัพ
มีว้าวเว้ย กูดิ้งกันลาไปเหี้ยตึงนะมึง
ก็ดูว่าลาพุ่งไปเมื่อกี้ ลามันตายตายแล้ว ลามีเกิดอยู่ <laughs>
ดึงตายเลยสัตว์
ดึงตายเลยแต่แม่งไปเกิดตรงไหนเหี้ยตรงโดนดึงเนี่ย นั่นน่าจะแม่งน่าจะไปเกิดตรงแบบนั่นแหละดึงไปเกิดตรงหน้าไว้ <laughs> ระเบิดใส่หน้า
เหี้ย เอาไปตีเหี้ยกูชอบมึงนะสวิตเบรก กินง่ายทุกตัวยกเว้นตัวแข็งอะไม่มีใคร
อืม
เดี๋ยวไม่แน่ไม่ได้เติมเลยเอาบ่เบียร์
เอามา
ฮะ
เอามาเด็ก
เอาบ่ห้าร้อยสัตว์ เดี๋ยวเดี๋ยวซื้อรีสแตทก่อนซื้อรีสแตท ส่งให้แค่แค่สามสไนโหเบียร์พันเจ็ด สบายเลย
เจ็ดแล้วไงเดี๋ยวมันก็ลดเดี๋ยวมันแป๊บเดียวไม่ถึงห้านาที
รีบดันรีบเอ็ด
รถก็ซื้อรีปั๊มใหม่โถเบียร์ร้องหมดแล้ว
โอ้ย เทพทูและฝีมือไม่ไม่ได้ไม่ได้เทพเลย
อ่า ฝีมือพันเอ็ดเดียว
เขาจะนั่นได้ไง
อ่าอย่าโดนมึง
เอาอะไรอยู่เนี่ย
แบ็คมินหมุน <laughs> ไอ้ ไอ้สวิปหมุนแล้วหนีเลยเว้ย
อะไรวะ
ถ้าติดมันตินะ รู้เลยอ่ะ
อะไรวะแบ็คมิดตายต้องสองเลยเหรอวะ
การเบรกแม่งเอาอย่างนิ่ม ช้างออกบิงเปล่าวะ เมื่อกี้ไม่ไม่ได้ยินเสียงบิงเลยวะ
เดี๋ยวกูวิ่งห้าสองสองไม่สามโคตรกาก
โอ้โห ช้างแถโดนอยู่